สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน Maxcam จะมาแนะนำวิธีติดตั้ง กล้อง วงจรปิดไร้สายแบบ 5 เสานะครับ ด้วย มือถือ iPhone นะครับผม ครับผม มาที่ App Yi iot นะครับผม ก็ทำการล็อกอินด้วย Facebook นะครับผม ซึ่งขณะนี้มือถือของเราให้เปิดใช้สัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านก่อนนะครับ นี่ครับสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้าน โอเคครับ เมื่อเปิดใช้สัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านแล้วก็ทำการล็อกอินครับ ล็อกอินด้วย Facebook ครับ กดเข้าไปครับ Continue ครับ โอเคครับ ล็อกอินใน Facebook กด Continue ครับ โอเคครับ ระบบกำลังเชื่อมต่อเข้าไป ด้วย Facebook นะครับผม ถึงหน้านี้ครับผมก็เพิ่มกล้องครับผม บรรทัดที่ 1 ครับ Wi-Fi Connection ครับ กดเข้าไปครับ นะครับผม รอสักครู่ครับ ได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บ2ทีนะครับผม ค่อยกดว่าฉันได้ยินครับผม รอสักครู่ครับ ปิ๊บปิ๊บ2ครั้ง โอเคครับ ปิ๊บปิ๊บ2ครั้งครับผม กดว่าฉันได้ยิน แล้วก็กด next ต่อไปครับ แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านครับผม กดรหัส Wi-Fi เสร็จแล้วก็กดที่ Done ครับ แล้วกด next ครับ
Please face the QR code towards the camera lens and wait for it to scan.
ให้ save password ไหมครับผม ก็ save password ไว้นะครับผม ทีนี้ก็ วาง QR code ที่หน้ากล้องได้เลยครับ ครับผม เลื่อนเข้าเลื่อนออกครับ
Connecting to Wi-Fi.
Connecting to Wi-Fi แล้วครับผม ต่อไปให้ทำการกดว่าฉันได้ยินนะครับผม กดเข้าไปครับ ต่อไปก็กด next ได้เลยครับ รอสัก ครู่ครับ
Wi-Fi is connected.
ขณะนี้กล้องกำลังจะ pairing กันนะครับผม กับมือถือของเรา
Pairing is successful. You can start using your camera now.
Pairing is successful. You can start using your camera now.
โอเค ครับ เรียบร้อยครับผม ก็เลือกห้องนะครับผม ก็เป็นห้องนอนแล้วกันครับผม bedroom โอเคครับ กด next เข้าไป แอปจะสั่ง ว่าให้เราซื้อคลาวด์หรือเปล่าครับผมซึ่งเราไม่ซื้อครับเราจะใช้ฟรี โอเคครับมาหน้านี้ก็กดเข้าไปดูได้เลยครับ โอเคครับ กดที่ I got it นะครับผมก็ดูกล้อง เลื่อนครับ เลื่อนครับเลื่อนขึ้นครับ เลื่อนลงครับ โอเคครับ แค่นี้เราก็สามารถจะดูกล้องทั้งที่บ้านเราและอยู่นอกบ้านเรา ได้เลยนะครับผม ทางร้าน Maxcam กราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่กรุณาเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ